ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับรายการ Doctor C four W Z J TV กันนะครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่าประวัติของ วิลเน่วิลเด้เออวิลเด้ วิลเด้หนึ่งในอัลโกบาเลโนจุกนมสีเขียว เป็นหัวหน้าแก๊งมาเฟียทำการค้นคว้าทดลองชุดล่องหน เพื่อทำการลอบฆ่าหัวหน้าแก๊งคนอื่นๆ ในอีกสิบปีข้างหน้า เป็นหนึ่งในสามนักวิจัย และพัฒนาอาวุธกล่องจนสำเร็จ ไม่ทราบสาเหตุการตาย โคตรเร็วเลยนะประวัตินะครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะนะถ้าถามว่าเฮ้ยทำไมประวัติมันเร็วจังเลยนะ ผมก็ไม่รู้นะเขาเขียนมาให้แค่นี้นะครับ นะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์คอมเมนต์อย่างสุภาพคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ